ลุ้นอยู่ตลอดเลยค่ะว่าจะเข้ากันได้ไหม ตั้งชื่อให้น้องตัวใหม่แล้วค่ะ ชื่อน้ำหวาน เมื่อวานนี้น้ำหวานโดนพี่นาจาตบไม่ยั้งเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะพาน้ำหวานไปวัคซีน ตัวอาเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยต่อหน้าเลยดู นาจา ต่อหน้าเลย นาจา เนี่ยค่ะ ที่เอามาจริงๆนะคะ รู้เลยว่าเป็นภาระ รู้เลยค่ะ แต่ก็อยากให้นาจาค่ะเขามีเพื่อน มีคนอยู่เป็นเพื่อน เพราะเขาเข้ากับคนในบ้านไม่ได้เลย ไอ้พี่ๆค่ะ น้องนี่เขาก็ตกลงมาจากชั้นห้าค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาให้แม่เขาแล้วแม่เขาไม่สนใจ อาจเป็นเพราะน้องโตแล้วก็ได้ค่ะ เขาก็เลยไม่สนใจ ก็เลยตัดสินใจ เลี้ยงไว้เพื่อจะได้เป็นเพื่อนนาจา ไม่รู้ว่า นาจาจะยอมรับเพื่อนใหม่น้องใหม่หรือเปล่าค่ะ แม่ KhaoJao ก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะ เพราะตึกเนี้ยสี่ชั้น เอ้ยห้าชั้น ทุกชั้นมีแมวหมดค่ะ เพราะว่าแม่กับแฟนน่ะ ช่วยจากแมวจรมานะคะ ตอนแรกว่าจะช่วยแค่สองตัว ผ่านไปไม่กี่ปี ตอนนี้เป็นสิบห้าตัวแล้วค่ะ มันอดแล้วมัน มัน แม่KhaoJaoจะพูดไง มันเห็นกับลูกตาตัวเองเนี่ยค่ะ สัมผัสอารมณ์อยู่ตรงนั้นนะคะ คือถ้าปล่อยไปอ่ะ น้องก็ตาย เอามาปล่อยข้างบนดาดฟ้าเหมือนเดิม เขาก็ตายแน่ค่ะ เพราะแม่ไม่เอา แถมจะโดนแมวจรบนดาดฟ้ากัดด้วยค่ะ แม่KhaoJaoก็ต้องลุ้นลุ้น ให้นาจาเขาเปิดใจค่ะ เขาโดนอะไรมาเยอะค่ะ ก่อนที่จะเจอแม่KhaoJao คงเยอะมากด้วย เพราะสภาพที่เจอกัน ดูไม่ได้แล้วค่ะนาจา สภาพไม่ใช่อย่างนี้เลยค่ะ อืม หาแม่เหรอลูก อืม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  หนูเปิดใจให้น้องดีนะจ๊ะ แม่จะได้ไม่ต้องคอยห่วง พ่อพ่อแม่แม่ถ้ามีวิธีไหน หรือว่าเมตตาเข้ามาดูนะคะ แนะนำแม่KhaoJaoหน่อยนะคะ ว่าจะทำยังไงให้นาจาเขาเปิดใจรับน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อยน้ำหวานเขาไปแอบอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ อืม เห็นหางอยู่เนี่ยค่ะ อืม อยู่นี่เองน้ำหวาน น้ำหวานเขากลัวมากนะคะ มาเร็วน้ำหวานมา